สวัสดีครับผม มื้อนี้ได้มีคุณพ่อนะครับผม เพิ่นได้เดินทางมาจากจังหวัดยโสธรนะครับผม ผมลุงวี สวนฝรั่งลุงวี บ้านนาส่วงนะครับผม ยินดีต้อนรับอย่างมากนะครับผม กับผมก็เลยขออนุญาตพาคุณพ่อนี่เดินเยี่ยมชมสวน ที่สวนนะครับผม มักสีดาติดหน่วยตลอดปีนะครับ คุณพ่อ ปีนี้นะ ไอ้หงเป่าสือครับคุณพ่อนี่ถามได้เลยนะครับผมคุณพ่ออยากรู้ไอ้ข้อมูลอันใดเนี่ย
ครับ
ผมจะได้ตอบตามประสบการณ์ที่ผมลองผิดลองถูกนี่มาหลายปีนะครับผม ติดหน่วยตลอดปีนะครับผม คุณพ่อ ไอ้หงเป่าสือนี่นะ ที่อยู่นี่นะ
ไอ้นี่นี่ตอนกิ่ง
ครับผม
ไว้ทำพันธุ์อย่างเดียวบ่ครับ
ตอนกิ่งไว้ออกขายให้พี่น้องที่เพิ่นเข้ามาเยี่ยมชมสวน หรือว่าไอ้ท่านใดอยากได้นะครับ ให้เพิ่นได้ฮู้ว่าไอ้เฮาตอนจากสวนนี่บ่รับจากทางอื่นนะครับคุณพ่อ ตอนจากสวนโดยตรงนี่ กิ่งนี่พอตอนแล้วเด้คุณพ่อ นี่กำลังงามเลยนะ ขนาดนี้นะครับผม ถ้าเฮาจะเอาไปตอนเองนะครับผม ไอ้ในการตอนในกันนี่ผมเคยลองในทุกจุดเลยครับคุณพ่อ จุดนี้ก็ลอง เคยลองนะ เมื่อก่อน ถ้ามันยาวมาที่เขาตอน นิยมตอนฮอยต่อไอ้เขียวอ่อนเขียวเข้มนะคุณพ่อ จุดนี้ผมก็เคยลอง จุดนี้ผมก็เคยลอง จุดนี้ก็เคยลองครับผม ลองตอนทุกจุดนะครับผม
แล้วหม่องใดที่มันออกง่ายกว่ากัน
ไอ้แถวนี้ออกเร็ว ออกเร็วดีเบิดอยู่นะครับผม ถ้ามันออกแถวนี้ ถ้ามันเร็วออกนี่แฮงเร็ว เพราะว่าเฮาขวนกิ่งแล้วเฮาปล่อยถิ่มไว้ก่อนมาแล้ว ไอ้ต่อไปนี่ซุมนี้มันจะแก่ขึ้นไปเรื่อยๆ คุณพ่อ ตอนได้เบิด แต่ว่าที่นี่เมื่อก่อนนี่ผมหยับลงมาแล้ว เพราะว่าถ้าเฮาสูงแล้วมันหักนะครับ ต่อไปนี่มันสิยาวกว่าซุมเนี่ยนะ ผมตัดออกนะ มันจะสูง มันจะยาวขึ้นไปเรื่อยๆ ไอ้นี่หงเป่าสือนะครับผม
หงเป่าสือ
ขออนุญาตมาเบิ่งตัวนี้นะครับผม ไอ้คือซุมนี้นะครับผม ไอ้ฮากมันชนกันเบิดแล้วเด้คุณพ่อนี่ ปกตินี่บางสวนนะครับผม เพิ่นเดินระบบน้ำ บ่ได้เดินอยู่ในต้นเสามันนะครับผม วางนี่ก็ได้นะครับผม เพราะว่าไอ้
วางร่องเลยเนาะ
ครับผม วางร่องเลย ร่องกลาง เพราะว่าฮากมันดูดอาหาร แต่ว่าไอ้ผมใช้สายยางหดเอาให้มันกระจายไปทั่วเลยนะครับผม ต้นไม้มันก็เลยใหญ่เร็ว บ่เทื่อนี่นะ ไอ้หน่วยหลายโพด แต่ว่าปกตินี่ใบนี่น้อยเกินไปเลยเด้อคุณพ่อ หน่วยเต็ม ถ้าเป็นจังซี่นะ ไอ้ฤดูแล้งนี่มันสิได้สูบแดดเลยครับคุณพ่อ ได้จังซี่นะ
โอ้
แต่ว่าถ้าเฮาบ่เอาออกเทื่อนี้ ไอ้ฝนตกซุมื้อเลย ไอ้เชื้อราหรือว่าโรคมันเป็นเร็วนะครับ
ครับ
จำเป็นจะต้องเอามันออก แม้ว่ารสชาติก็บ่อร่อยเต็มที่ รสชาติมันจะดรอปลงมาจักหน่อยนะครับผม
ครับ
แต่ก็โอเค มันติดหน่วยตลอดปี มันก็ ปุ๋ยที่ใส่นี่ผมว่ามีส่วนนะ ถ้าไอ้ส่วนใดจะเอาไปเฮ็ดตามนะ ไอ้ 15 5 25 ไอ้พร้อมกับขี้ไก่อัดเม็ดนี่ทุก 15 มื้อนะครับคุณพ่อ ให้รู้สึกว่ามันสิน่าจะออกลูกได้ต่อเนื่องนะ
บัดนี้วิธีใส่ปุ๋ยนี่ ใส่หม่องโคนต้นมันบ่หรือจั่ง
ใส่ทั่วเบิดเลยนะครับคุณพ่อ แต่ว่าที่จริงนี่ไอ้ตัวที่เขาดูดอาหารนี่บ่แม่นอยู่โคนต้นนะครับ สุดปลายเขานะครับผม แต่ว่าที่นี่ไอ้ปลายเขานี่มันจะมีหลายจุดเลยครับคุณพ่อ ปลายมันจะอยู่จุดจั่งซี้ก็มี อยู่จุดจั่งซี้ก็มี อยู่จุดจั่งซี้ คือว่าฮากมันกระจายไปไกลนี่หมด ไอ้สุดใบมันนะ ใบมันไปส่ำใดฮากมันก็ไปส่ำนั้นนะ ไอ้ตัวนั้นแหละตัวที่มันดูดอาหารเข้ามาครับ
โอ้ ฮากฝอยมันเนาะ
แม่นครับผม ไอ้ส่วนมากนี่ถ้าเราไปเน้นแต่เหง้านี่ ไอ้มันจะเป็นไอ้โคนเน่า รากเน่าโคนเน่า
รากเน่าโคนเน่า
ครับผม เพราะว่าบ่แม่นหม่องดูดอาหารมันนะครับผม
มันใส่ไปมันก็บ่ได้กิน
ครับผม แล้วผมว่านะครับผม ไอ้มักสีดานะครับผม ที่บางหม่องเพิ่นว่า 5 ปีเพิ่นตัดถิ่ม ผมว่าไอ้ต้นไม้แฮ่งหลายที่ปีนี้พลังเขาแฮ่งหลายเด้อครับผม พลังเขาแฮ่งหลายแล้วบ่เทื่อนี้มักสีดานี่มันสามารถแบบสร้างเซลล์เองได้นะครับผม เพราะว่าหมายถึงไอ้ฮากเก่ามันเบิดแล้วแม่นบ่ มันก็ถ้ามันอยู่ในดินที่เหมาะสม
ครับ
มันจะสร้างฮากออกมาใหม่ คือเฮาตอนกิ่งมันเนี่ยนะครับ
ครับผม
ถ้าเฮาอยากให้มันอยู่โดน ให้เฮาเติมดินขึ้นไอ้ปีละประมาณไอ้หน่อยๆ อย่างนี้นะ ค่อยเติมขึ้นทีละหน่อยเองนะ ถ้าเติมหลายเดี๋ยวมันจะหายใจบ่ได้นะ
คือคูณต้นมันจังซี่บ่
แม่นครับผม คูณดิน แล้วเฮา ถ้ามันดินมันดีนะ ผมว่าไอ้ฮากมันสิแทงออกมาใหม่นะ มันสิอยู่ได้หลายปีนะเลยนะ
ครับ ครับ
คือเฮาตอนเนี่ยนะครับผม ไอ้ตั้งแต่ต้นนี้ฮากมันก็ยังออก แต่อยู่สูงๆ แม่นบ่ ถ้ามันอยู่ดินมันสิบ่ออกนะ นั่นแหละ
คือเติมดิน มันเขาเอิ้นเติมดินเนาะ
แม่นครับผม แต่ว่า 5 ปีนี่มันก็คุ้มค่าเลย มันอยู่ได้หลายปีเนาะครับผม ปลูกครั้งหนึ่งก็อยู่ได้หลายปี มักสีดานะ ตอบโจทย์ในอย่างมาก ผมว่ากว่าผลไม้ทุกชนิดนะครับผม
แม่นอยู่
แล้วก็อยากให้เกษตรรุ่นใหม่นะครับผม ปลูกเบิดซุคนล่ะผมว่า เพราะว่ามันคุ้มค่านะ แม่นบ่ปลูกหลายนะ ผมว่านี่สักต้นก็ยังดีกว่าบ่นั่นนะ แต่ว่าถ้า
เราไปตัดปีแนวใดมันสูง ข้อยกำลังสงสัยว่าเราไปตัดปีแนวใดมันสูง
ไอ้เฮาใส่บันไดปีนขึ้น ไอ้นี่บ่ได้ปลูกเขาดอกครับผม อาศัยไอ้เศษน้ำเศษอาหารอยู่นี่มันก็เลยงามอยู่นะ เพราะว่าเฮาปลูกมักสีดาอย่างเดียวนะครับ
ใช่ ก็ตัวเองปลูก
ขอให้เพิ่นได้มาเยี่ยมชมสวนนะครับผม ผมก็เลยเก็บมักสีดาให้เพิ่นได้ลองรับประทานเบิ่ง
ว่าดูแล้วมัน
ครับผม
ถ้าสีผิวอย่างนี้นี่โอเคเลย ผิว
ครับผม รสชาติประมาณนี้
เหมือนผิวคางคกเลย ก็พยายามดู นี่แหละผิวคางคกนี่แหละนี่ แล้วเขาก็อยากได้เอาเนาะ เอ้า หมดแล้วก็เอาอีก กัดกิน นี่อร่อย
ลองอธิบายรสชาติมันหน่อยครับ เป็นยังไงเนาะครับผม รสชาติ อธิบายหน่อยครับผม
ผิวสวยมากครับผม อร่อย
ครับผม ครับผม ลอง รสชาติเป็นยังไง
กรอบ หวาน
ครับผม
อมเปรี้ยวนิดนึงครับ
ครับ
ครับ แต่ผิวเขาสวยมาก
ครับ
เม็ดไม่มีนะครับ นะครับ
เมล็ดแทบบ่มีนะครับ
ใช่ครับ ไม่มีเมล็ดเลยครับผม
อันนี้คือหงเป่าสือนะครับ
ดูจากตัวนี้ให้ครับผม หมดเลยครับ กินได้จนถึงไส้ในเลยครับผม
แล้วก็
อร่อยมากครับ
ครับ เอารีวิวของเจ้าของนำเลยครับผม พอได้ลงในติ๊กต็อกเจ้าของ
ได้ครับผม
ครับผม ขอบคุณมากครับผม ส่วนตัวนี้ก็คือต้นพันธุ์ที่เฮาตัดมาอนุบาลไว้นะครับผม เริ่มจะมีหลายนะครับผม ทั้งหงเป่าสือแล้วก็หงจวนสือครับผม ที่เฮาตอนจากสวนนี่นะครับผม เพื่อจะเอาออกจำหน่ายให้พี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับผม นี่ฮากของเขานะครับผม ฮากหลายนะครับผม แต่ว่าฤดูแล้งหม่องหั้นนี่แดดมันฮ้อนแฮงนะครับ ขุยของเขามันแห้งก็เลยแช่น้ำไว้หลายมื้อแน่นะครับผม หลังจากอนุบาลไว้นี่ นี่คือโรงเพาะชำนะครับผม หลังจากอนุบาลไว้นี่ เฮาจั่งค่อยจะเอาไปเลี้ยงแดด ออกขายให้พี่น้องด้านนี้อีกครั้งหนึ่งนะ ในราคาที่บ่แพงนะครับผม ที่สวนฝรั่งลุงวี บ้านนาส่วงนะครับผม ใกล้กับตลาดสดเทศบาลบ้านนาส่วง ติดวัดนาส่วงใต้นะครับผม ไปมาง่ายๆครับผม 0991364790 ครับผม